เผือกนึ่งค่ะ หั่นเอาไปนึ่งสุกแล้วเราก็ให้ละเอียด แล้วเราก็จะไปปั่นกับกะทิใส่เกลือนิดนึง เสร็จแล้วก็จะเอาไปกวนค่ะ ทำเผือกกวน จะกินขนมไส้เผือก เดี๋ยวเราจะไปปั่นกันนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเราก็มาเทใส่หม้อนะคะ มากวนเผือกกันนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีลงไปสักสามช้อนโต๊ะ เกลือสักหนึ่งช้อนชานะคะ เปิดไฟนะคะ กวนไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ อย่าไฟแรงไปเดี๋ยวจะไหม้ก้นหม้อ แล้วก็ต้องกวนไม่หยุดมือเลย จนกว่าเขาจะแห้ง แห้งปั้นได้นะคะ น่าจะใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาที กวนจนกว่าจะแห้ง พอก็จะแห้งก็จะกวนยากหน่อย นี่กวนมาได้ สิบ นาที เขาก็จะมีความครีมครีมอย่างนี้นะคะ เริ่มข้น แต่ก็ยังไม่ได้ค่ะ ต้องไปอีก ต้องไปต่ออีกค่ะ จนกว่าจะแห้งนะคะ ยิ่งงวดก็ยิ่งต้องคนมากๆ เพราะว่าไม่นั้นจะไหม้นะคะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีก็จะได้เผือกกวนแบบนี้แล้วนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้ว น้ำก็จะงวดไปเหลือแต่เนื้อเผือก ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ได้ เราใช้เวลากวนเผือกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะได้เผือกกวน เนื้อเนียนๆหน้าตาแบบนี้ เผือกที่กวนเสร็จเรียบร้อยแล้วได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้ หรือจะกินเล่นๆก็ได้ค่ะ เป็นพวกเผือกกวน ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ หวานน้อยๆ